คนที่อยู่ห่างไกลกันต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมือง เวลานี้เขาคิดถึงคุณไหม เรามาถามพลังงานไพ่กันนะทุกคนดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ คนที่อยู่ห่างกันไกลกันต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมือง เขาคิดถึงคุณไหม เรามาถามพลังงานไพ่กันนะเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ เวลานี้เขาคิดถึงคุณไหม เรามาถามพลังงานไพ่กันนะทุกคน ห้าใบนะ คนที่อยู่ห่างไกลกัน ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมือง เขาคิดถึงคุณไหม เวลานี้ เขาเป็นคนทางไกลจริงๆ ชาวราศีเมษสิงห์ธนู ธาตุไฟ คนคนนี้เป็นคนทางไกลจริงๆนะทุกคน ใต้สำรับ คุณเป็นคนที่สวย คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง ชาวราศีประสบการณ์มังกร คุณสวยอยู่ได้ด้วยตัวเองมากๆ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างที่จะ มีความลับลมคมในนะคนคนนี้ ชาวราศีธาตุลม เมถุนตุลกุม เป็นคนไม่ค่อยจะตรงไปตรงมานะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความลับลมคมในนะ คนทางไกลคนนี้ของคุณ แต่เขามีความมั่นคงกับคุณนะ คนคนนี้ เขามีการส่องคุณคิดถึงคุณนะ ถึงบางครั้งบางคราเขามีความคิดที่จะแหวกแปลกแนวไปบ้างนะ คนคนนี้นอกลู่นอกทาง อาจจะเป็นคนค่อนข้างที่จะนอกลู่นอกทางเป็นบางครั้งเป็นบางวัน แต่ความมั่นคงความจริงจังจริงใจกับคุณเขามีนะ เขาอยากจะสร้างความลงตัวกับคุณคนทางไกลคนนี้นะ เขาส่องคุณนะ คนคนนี้เวลานี้ ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยตรงไปตรงมา แต่ความในใจของเขาเป็นคนที่รักคุณคิดถึงคุณ เขาอยากสร้างความลงตัวกับคุณนะ อยากสร้างความมั่นคงให้กับคุณนะ คนคนนี้ เขาคิดมากคิดถึงคุณนะ คนทางไกลคนนี้คิดถึงคุณมากมายก่ายกอง เขาคิดถึงคุณนะ ชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงคุณมากๆนะ คนคนนี้ เขาอยู่ไกลมากๆ เวลานี้เขาคิดถึงคุณนะ เขาอยากจะเดินทางหาคุณนะคนคนนี้ เขาอยากจะเดินทางมาคุณจริงคนทางไกลคนนี้ใต้สำรับเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ เขาคิดมากเขาคิดเยอะ เขาอยากเดินทางมาคุณนะคนคนนี้ก็อยากมาสร้างความลงตัวให้คุณอยากสร้างความมั่นคงให้คุณ ถึงบางครั้งเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยจะ อะไรมากมายกับคุณแต่เขาก็รักคุณคนคนนี้ เขามีใจที่มั่นคงมีใจที่ สร้างความลงตัวให้กับคุณ เพราะคุณเป็นคนที่สวยคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองคุณพร้อมทุกสิ่งอย่าง เขาคิดถึงคุณมากเวลานี้คนต่างไกลก็คิดถึงคุณมากๆนะทุกคน เขาอยากจะเดินทางมาคุณมากๆนะคนคนนี้ ชาวราศี เมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงคุณมากๆนะทุกคน